สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อาลาดิน สามสิบหก พาติว ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆฝึกทำโจทย์การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต แนวข้อสอบโรงเรียนนายร้อยตำรวจปี หกสอง โจทย์นะครับกำหนดผลรวมของข้อมูลทุก ตัวชุดหนึ่งนะครับทุกตัวชุดหนึ่งเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย โดยข้อมูลดังกล่าวมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สิบห้า ต่อมาทำการตรวจสอบข้อมูลพบว่าเกิดความผิดพลาดในการบันทึกข้อมูล สอง ข้อมูลนะครับ โดยข้อมูลที่ถูกต้องคือ ห้า และ สิบสี่ ตามลำดับแต่บันทึกข้อมูลเป็น หก และ สิบหก อยากทราบว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่ถูกต้องคือตรงกับข้อใดนะครับ สิ่งเราก็ดูในสิ่งที่โจทย์กำหนดมานะครับ โจทย์กำหนดผลรวมของข้อมูลนะครับ ทุกตัวชุดหนึ่งเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เพราะนี้ตัวนี้ก็คือ ผลรวมข้อมูลก็คือ ซิกมา เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ โดยข้อมูลดังกล่าวมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ สิบห้า นะครับ สิบห้า ตัวนี้คือ x bar สิ่งที่เราต้องหาอันดับแรกก็คือ n นะก็คือจำนวนของข้อมูลนั่นเอง เราก็มาหาก่อนเลยนะครับ จากนะครับ x bar นะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ ซิกมา x ส่วน n โดย ซิกมา x คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมดส่วนด้วย n คือ จำนวนข้อมูล เพราะฉะนั้นพี่ต้องการรู้นะครับว่า ตัว n นะครับจำนวนข้อมูลได้เท่าไหร่ ก็ย้ายข้างครับ n ก็เท่ากับ ซิกมา x ส่วนด้วย x bar นะครับ โจทย์กำหนดมาแล้วนะครับ ซิกมา x เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ x bar เท่ากับ สิบห้า เพราะฉะนั้นจำนวนข้อมูลนะครับในโจทย์ข้อนี้ก็ได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ส่วนด้วย สิบห้า ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย อ่ะ แสดงว่าข้อนี้ โจทย์ข้อนี้นะครับจะมีข้อมูลทั้งหมด หนึ่งร้อย ข้อมูล แล้วโจทย์บอกว่านะครับ มีการเกิดความผิดพลาดในการบันทึกข้อมูลอยู่ สอง ข้อมูล ก็คือนะครับข้อมูลที่ถูกต้องคือ ห้า และ สิบสี่ แต่บันทึกเป็น หก และ สิบหก นั่นก็หมายความว่า ข้อมูล ห้า เราบันทึกเป็น หก ก็เกินนะครับ เกินจากความเป็นจริงไป หนึ่ง นะครับ สิบสี่ เราบันทึกเป็น สิบหก ก็เกินจากความเป็นจริงไปนะครับ สอง เพราะฉะนั้นรวมนะครับ รวมที่เกินไปนะครับ รวมที่เราบันทึกข้อมูลเกินไปก็คือเกินไป สาม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการหาซิกมา x ที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือซิกมา x ที่ถูกต้อง นะครับก็ได้เท่ากับนะครับ ตัวซิกมาซิกมา x เดิมก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะ เราก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย เกินนะครับ เกินก็คือทำไงครับ เกินก็คือเอาไปลบออกนะครับ ถ้าขาดเราถึงนะครับ ขาดหรือน้อยกว่าความจริงเราถึงไปบวกเข้า เพราะฉะนั้นเราก็กลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ลบออก สาม เราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ สี่ร้อย เก้าสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็หา x bar ที่ถูกต้องได้แล้วนะครับ x bar ใหม่ที่ถูกต้องนะครับ ก็ได้เท่ากับ ซิกมา x ที่ถูกต้องก็คือ หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หารด้วยจำนวนนะครับ จำนวนข้อมูลก็คือ หนึ่งร้อย ก็หาร หนึ่งร้อย เราก็จะได้เท่ากับ สิบสี่จุด เก้าเจ็ด ข้อนี้เราก็ตอบ สิบสี่จุดเก้าเจ็ด นะครับ สังเกตว่าข้อสอบไม่ยากนะครับ จะใกล้เคียงกับของโรงเรียนช่างฝีมือทหาร แต่ว่าข้อนี้นะครับ สิ่งที่โจทย์ไม่ได้กำหนดมาคือไม่ได้กำหนด จำนวนข้อมูลมาให้นะครับ เราก็ต้องหาจำนวนข้อมูลมาก่อนนะครับ โดยใช้สูตรนะครับ n เท่ากับ ซิกมา x ส่วนด้วย x bar พอเราได้จำนวนข้อมูลมาแล้วนะครับ เราก็กลับไปคิดในเรื่องของนะครับ ผลรวมข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ พิมพ์จาก ห้า เป็น หก นะครับ เกินไป หนึ่ง นะครับ พิมพ์จากเลข สิบสี่ เป็น สิบหก เกินไป สอง เพราะฉะนั้นรวมนะครับ เกินทั้งหมดก็คือ สาม นะครับ การเกินแล้วก็คือเราเอาไปลบออกนะครับ ข้อมูลผลรวมข้อมูลก็ไปลบออก สาม ได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เสร็จแล้วเราก็ไปหา x bar ที่ถูกต้องนะครับ ก็คือ ซิกมา x นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หารด้วยจำนวนข้อมูลคือ หนึ่งร้อย ก็จะได้ออกมาเท่ากับ สิบสี่จุดเก้าเจ็ด นะครับ ข้อนี้ไม่ยากนะครับ น้องๆก็ไปฝึกทำดูนะครับ เป็นแนวโจทย์ข้อสอบโรงเรียนนายร้อยตำรวจปี หกสอง